ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับวันนี้ก็จะมาเบิ่งการเลี้ยงแกะอ่าเป็นการปศุสัตว์ เชิงเกษตรครับ ซึ่ง อยู่พื้นที่ของอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งนำปศุสัตว์เอามา เป็นการท่องเที่ยวเชิง เกษตร สวยงามครับสวยงามครับ สำหรับวันนี้ จะมาฝากพี่น้อง ในการเลี้ยงแกะ ซึ่งเป็นอาชีพหนึ่งของเกษตรกรสามารถเอาไปต่อยอดได้ครับเชิญชมครับ ครับ สำหรับ เกษตรกรท่านใด ที่พอจะมีที่ ที่มันมี บรรยากาศ ที่ ค่อนข้าง จะเป็นวิวที่สวยงาม หรือจะเป็น ภูมิทัศน์ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือ ท่านใด จะเลี้ยง เพื่อการปศุสัตว์โดยเฉพาะ ก็สามารถเลี้ยงได้ครับ แต่ว่าเลี้ยง เชิงการท่องเที่ยวนี่ เป็นการ คันเป็น บอกอีกภาษาหนึ่ง ก็คือ การเพิ่มมูลค่า ทางเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าเลี้ยง เฉพาะแกะแล้วนี่ ส่วนมากก็สิได้ขายขน กับขายเนื้อ ขายเป็นซากก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นการท่องเที่ยวแล้วนี่ เราจะเก็บผลผลิต ในการท่องเที่ยว เป็นการดึงดูด ลูก พี่น้อง ที่มาท่องเที่ยวนี่ เขามารับชม มาเบิ่ง มาถ่ายรูป ความสวยความงาม ผลพลอยได้ก็คือลางเทื่อ อาจจะได้ขาย นม สำหรับป้อนแกะ ขายหญ้า สำหรับให้อาหาร สำหรับ ท่าน นักท่องเที่ยว ที่มีลูกมีหลาน มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตาแม่ยายลุงป้าน้าอาเนี่ยมาเที่ยวนี่ อ่ามันก็จะได้เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้ครับ นี่เป็นผลพลอยได้ ค่อนข้างจะมีราคา ที่ ที่จับต้องได้ครับ บ่แพง เพราะว่าการท่องเที่ยวนี่ มันเป็นการซื้อความสุขครับ บ่ว่าจะเป็นที่ราบ ที่ภูเขาสูง ซึ่งที่หม้องนี้นี่ เพิ่นเหมาะสำหรับ เชิง การเลี้ยงสัตว์นี่เชิงการท่องเที่ยวครับเพราะว่าเป็นที่ ภูเขาสูงที่ตั้งเพิ่นนี่ที่หม้องนี่ อยู่อำเภอ เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่ง เพิ่นเลี้ยงไว้นี่ เพื่อการท่องเที่ยว ให้พี่น้องได้มาแวะ ชื่อ หม่องเที่ยวเพิ่นนี่คือม่อนแกะ ใกล้ๆอำเภอเขาค้อนี่ก่อนจะฮอดอำเภอเขาค้อนี่ ถ้ามาอีกทางหนึ่ง มาทาง แยกทางผาซ่อนแก้วนี่ก็เลยอำเภอเขาค้อมาประมาณจักห้ากิโล เป็นวิวที่สวยงามครับ วิวนี่ เหมาะสำหรับการเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ ที่เป็นสัตว์ที่กำลังน่าฮัก ให้พี่น้อง หนุ่มสาวนี่ ที่มาเที่ยวกันนี่ ที่มีความสุขครับ การท่องเที่ยว มันก็ต้องมีความสุข คันเที่ยวมีความทุกข์มันก็บ่มันก็บ่เป็นตามาครับ อ่า ซึ่งวิวบรรยากาศของเพิ่นนี่ มันก็เหมาะอีหลีครับอ่า บ่มี บ่มีหม้องที่ว่า อ่า จะเฮ็ดให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นดอกสำหรับการเลี้ยงแกะนี่ อ่า หญ้า ก็บ่ได้กินหลายครับอ่าเล็มหญ้าไปเรื่อยๆแบบนี้ละอ่า หญ้าก็หญ้าทั่วไปนี่ล่ะครับที่มันเกิดนำภูนำผานี่อ่า นี่ ค่อนข้าง อ่า เจ้าของที่เจ้าของฟาร์มเพิ่นนี่ อ่าคงจะมีความรู้ด้านเรื่องนี้ครับ อ่า ที่สามารถที่ดึงดูด นักท่องเที่ยวนี่ สามารถ เฮ็ดเป็นวิวงามๆสวยๆ สำหรับ บน ภู บนดอย แต่ว่าสำหรับพื้นราบนี่เลี้ยงได้คือกันครับ ซึ่ง แถว บ้านผมนี่อยู่อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนี่ ซึ่งบ่มีภูเขาหรอกครับแต่ว่าเป็นที่ราบ ส่วนมากก็สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ได้คือกันครับถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ย ก็หลายที่ บ่ว่าจะเป็นแถวสุพรรณแถวภาคกลางนี่ก็เลี้ยง เป็นฟาร์มควาย พอได้ เป็นการท่องเที่ยวได้คือกันครับดึงดูดท่องเที่ยวได้คือกัน ขึ้นชื่อลือซามาก แถวแถวภาคกลางคือกัน ขึ้นอยู่กับตรงที่ว่า เจ้าของฟาร์มนี่ สิมีแนวคิดต่อยอด ที่สามารถดึงดูด คนได้เข้ามาเบิ่งได้ขนาดใดเอ้า จะให้พี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ ทิวทัศน์ต่างๆก็เหมาะสม สำหรับ การที่จะ เลี้ยงแกะ หรือเลี้ยงเลี้ยงแพะ ไว้เพื่อ ให้ท่านผู้ชม ได้มาเยี่ยมชม เป็นสิ่ง หนึ่งที่เฮ็ดให้ทุกคน มีความสุขครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่สิสามารถต่อยอด ในการ ใช้ชีวิต มีหัวมีศิลปะ มีมีแนวคิดบ่ต้องมีกรอบ บ่ต้องมีอิหยังมาบังคับครับ นี่ครับบรรยากาศ การเกษตร บนที่ราบสูงครับบ่ว่าจะเป็นปลูกข้าวโพด ปลูกอะโวคาโด ปลูกสตรอเบอรี่ ซึ่งเป็นพืช เมืองหนาว สามารถ ขึ้นอยู่ที่ราบสูงได้ครับนี่ เทือกเขา มีตั้งแต่เทือกเขา มีหมอก ทุกอย่างล้วนตั้งแต่เป็นเงินครับ ถ้ารู้จัก ปรับเปลี่ยน ชีวิตความเป็นอยู่ เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจสิ่งแวดล้อม เราก็สามารถที่จะอยู่ควบคู่กัน จนชีวิตของเราสิบ่ได้อยู่ ในโลกใบนี้ครับ ซึ่งโลกนี่ สวยงามเสมอครับ เพราะว่า ทุกอย่างนี่เกื้อกูลกัน จักรวาลสร้างให้ ธรรมชาติ ทุกส่วนนี่สมดุลกันครับ เบิ่งบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ ครับ อ่าก็ฝาก ท่านผู้ชม ที่เป็นเกษตรกร หรือเป็น ชาวนาชาวปศุสัตว์ต่างๆครับ ทุกสิ่ง ล้วนแล้ว ตั้งแต่มือเฮานี่ สิทำครับ ขึ้นอยู่สองมือ สองเท้าเฮานี่แหละครับ ซึ่งสิเปลี่ยนแปลง ความเป็นอยู่ ใน ชีวิต ทุกวันที่มันดีขึ้น สองด้วย ตัวเราเองครับ ก็ฝากพี่น้อง ที่รับชม รับฟัง ขอให้ทุกท่าน เพียงแค่มีจิตใจที่เข้มแข็งก็ สามารถ ต่อยอดได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆที่รับชมและกดติดตาม สวัสดีครับ